มีผลจะถึง ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวนู่นนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไปขนาดนั้นเลย ท่านตรัสรู้ขนาดนั้นแหละ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ นะเรามาดูพระไตรปิฎก เล่มที่เท่าไหร่เล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบถ้าจำไม่ผิด ธรรมิกสูตร ใช่ไหม ธรรมิกสูตร เล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบ มาดูพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าการทำดีทำชั่วมีผลจะถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวนู่นแหละนะ พ่อครูก็ยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็ยืนยัน พ่อครูก็ยืนยันนะอาจารย์ก็ยืนยันอาจารย์ก็เห็นนั่นเหมือนกัน <coughs> เห็นตรงกันเลย นะธรรมิกสูตร เล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่เจ็ดสิบ ดูกระภิกษุทั้งหลายสมัยใดพระราชาก็คือผู้นำนะพระราชานี่เป็นผู้นำความหมายพระราชาแปลว่าผู้นำ ผู้นำในครอบครัวก็เป็นราชาในครอบครัว ผู้นำในชุมชนก็เป็นราชาในชุมชนผู้นำในสังคมก็เป็นราชาในสังคมผู้นำประเทศก็เป็นพระราชาในประเทศผู้นำโลกก็เป็นพระราชาในโลกนะความหมายของพระราชาคือผู้นำแต่ระดับระดับต่างๆก็ว่ากันไป ตั้งแต่ระดับครอบครัวหรือตัวเราเองก็เป็นราชาของตัวเองนั่นแหละ <laughs> ผู้นำตัวเอง นำตัวเองก็เป็นราชาของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็อ้าว เป็นราชาไปนะ เออผู้นำกินผงชูรสเขาก็ราชาชูรสเขาว่างั้นนะ <laughs> เออ อ้าวจริงๆใช่ไหม ก็เรียกว่าราชาชูรสแล้วก็ว่างั้นนะ ผู้นำกินผงชูรสก็ราชาชูรส <laughs> ผู้นำอะไรก็เป็นราชานั่นแหละนะเป็นผู้นำอะไรก็เป็นราชาอันนั้นอันนั้นอันนั้นนะเขาจะมีราชานั้นราชานี้ สรุปแล้วราชาแปลว่าผู้นำนะระดับต่างๆแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ นะ ดูกระภิกษุทั้งหลายสมัยใดพระราชาเป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้พวกข้าราชการก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม แม้พวกข้าราชการก็เป็นพวกเป็นไม่ตั้งอยู่ในธรรม สมัยนั้นแม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อ เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีไม่ตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบท ก็เป็นผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม สรุปแล้วถ้าผู้นำไม่ตั้งอยู่ในธรรมผู้ตามก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรมจะเป็นผู้ตามลีลาไหนลีลาไหนเหลี่ยมไหนมุมไหนหรือว่าลักษณะไหน ฐานะไหนก็ไม่ตั้งอยู่ในธรรม นะอันนี้เป็นพลังรวมนะ เมื่อทั้งผู้นำเมื่อผู้นำไม่ตั้งอยู่ในธรรมผู้ตามไม่ตั้งอยู่ในธรรมเป็นไง พระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเห็นไหมนะมีผลถึงพระจันทร์พระอาทิตย์เลย พระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเลยสะดุดเลยสะดุดเม็ด ไปจนถึงพระจันทร์พระอาทิตย์เลย คลื่นแม่เหล็กนั่นนะมาทำให้พระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ พอพระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอนี่ โอ้โห เป็นไงอ่ะพระ โอ้โหพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยมีผลต่อความร้อนเย็นต่อชีวิตมนุษย์ไหมมีนะพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ย พระจันทร์พระอาทิตย์นี่หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอนี่มีผลนะ มีผลต่อชีวิตนะ พระอาทิตย์ก็เป็นความร้อนใช่ไหมพระจันทร์ก็เป็นความเย็น นะเคยได้ยินไหมบางทีโอ้โห พระจันทร์บังพระอาทิตย์มีไหม มีนะเขาเรียกว่าอะไร จันทรคราสใช่ไหม จันทรคราสพระจันทร์บังพระอาทิตย์นี่ แสงอาทิตย์ไม่มานะ พระจันทร์บังพระอาทิตย์ นะอย่างนี้เป็นต้น นะส่วนพระอาทิตย์บังพระจันทร์เขาเรียกอะไร สุริยคราสแหละอ๋อพระอาทิตย์บังพระจันทร์เรียกว่าสุริยคราส ก็ได้นะ <coughs> พระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอเนี่ย นะก็ทำให้เกิดปัญหาได้ความร้อนเย็นมันจะไม่สมดุลนะ ในโลก พระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ บางทีมีเมฆหมอกมาบังอีกต่างหากใช่ไหม นะ <coughs> มีเมฆมีหมอกมาบังด้วยนะ เขาทำได้หมดนะเอาเมฆกับหมอกมาบังเลยนะ บางทีก็โหยเอาเมฆมาบังสนาวเย็นไปตลอดกาลเลยยาวเลยเนาะ มีไหมเมฆบังนานๆมีไหม มีบางทีเนี่ยอยากให้ร้อนเป็นไง เอาเมฆหายไปเลยนานๆเลยเอาแดดจ้าๆเลยร้อนไหม ร้อน ร้อนเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้น อุ้ยทำได้หมดนะเนี่ย พลังในจิตวิญญาณเนี่ยพระพุทธเจ้าพบว่าทำได้หมดเลย เอาละ อันนี้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมพระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอหมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ดาวนักษัตริย์ต่างๆก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอนะเพราะพระจันทร์พระอาทิตย์ก็มีแรงดึงดูดแง่นั้นเชิงนี้ นะพอหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอดวงดาวก็เบี้ยวไปด้วยเบี้ยวไปยังไงก็เบี้ยวไปด้วยกัน ดวงดาวก็เบี้ยวไปด้วยกันซึ่งเหล่านี้มีพลังงานไหม พระอาทิตย์มีพลังงานไหมพระจันทร์มีพลังงานไหมดวงดาวมีพลังงานไหมมี แล้วพลังงานเหล่านี้ส่องมาถึงโลกไหม ส่องมาถึงโลกนะมีความร้อนความเย็นต่างๆส่องมาถึงโลกนะก็ทำให้โลกร้อนได้เย็นได้ใช่ไหม พอมันไม่สม่ำเสมอเนี่ยลำบากน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเกิดจาก อะไร พระจันทร์ใช่ไหม พระจันทร์มีแรงดึงดูดถึงโลกไหมมีทำให้น้ำขึ้นก็ได้น้ำลงก็ได้ใช่ไหม น้ำขึ้นตอนพระจันทร์เป็นยังไง เต็มดวงป่ะ พระจันทร์เต็มดวงน้ำขึ้นนะ ใช่ไหม เต็มดวงก็อยู่ใกล้เราไงเราถึงมองเห็นไงมีแสงด้วยมีแรงดึงดูดดูดน้ำขึ้นเลยไม่ใช่ธรรมดานะ เออดูดน้ำขึ้นเลยพอพระจันทร์หายไปน้ำลง นะดูดน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงมีผลต่อโลกไหม มีมันมีผลต่อโลกนะน้ำขึ้นน้ำลง นะมีผลต่อโลกมีผลต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารต่อคน น้ำขึ้นน้ำลงนี่ความร้อนความเย็น มีผลทั้งนั้นแหละ นะ มีผล น้ำขึ้นก็ท่วมต้นไม้ก็ได้ท่วมพืชก็ได้เนาะ ก็มีผลต่ออากาศน้ำลงก็ไม่ท่วม ก็ได้หมดมีผลหมด <coughs> นะ มีผลต่อน้ำจะไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ขนาดนั้นขนาดนี้ได้ นะ เมื่อพระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ หมู่ดาวนักษัตริย์ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ คืนและวันหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็หมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ ฤดูและปีก็ย่อมหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ นะ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนไม่สม่ำเสมอ เนี่ยฤดูกับปีมันไม่สม่ำเสมอเลยนะมันแสงความร้อนความเย็นมันไม่สม่ำเสมอ ลมย่อมพัดไม่สม่ำเสมอ เนี่ย เพราะอากาศร้อนกับอากาศเย็นเคลื่อนเข้าหากัน นะร้อนเคลื่อนขึ้นเย็นเคลื่อนลงแต่มันก็จะเคลื่อนเข้าหากันผสมผสานกัน มันจะเป็นพายุ เมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอ เป็นไงเนี่ยลมพัดไม่สม่ำเสมอเนี่ย ลมก็เดินผิดทาง ไม่สม่ำเสมอย่อมพัดเวียนไปหมุนเวียนไป โอ้พัดเป็นพายุเลยก็ได้ พัดเอาเมฆหมอกหายไปเลยก็ได้เนาะหายไปเลยแดดส่องมาเลยก็ได้พัดเอาเมฆหมอกมาปิดกั้นก็ได้เนาะได้หมดเลย มาปิดกั้นไม่ให้แสงลงมาก็ได้ โอ้มันไม่สม่ำเสมอ ลมพัดไม่สม่ำเสมอ เมื่อลมเดินทางผิด ผิดทางเนี่ย เมื่อลมพัดไม่สม่ำเสมอลมก็เดินผิดทางไม่สม่ำเสมอ ย่อมพัดเวียนไปโอ้มันโอ้โหเวียนไปไม่ให้มันสมดุลนะ ไม่ให้มันสมดุลโอ้ก็แย่ ความร้อนความเย็นก็ไม่สมดุล เมื่อลมเดินทางผิดทางไม่สม่ำเสมอพัดเวียนไป ลมก็ เดินทางไม่สม่ำเสมอพัดเวียนไปเทวดาย่อมกำเริบนั่นนะ เทวดาย่อมกำเริบเลยทีนี้ นะ ก็นั่นแหละนะ เทวดาจริงๆก็คือพลังวิบาก ดีร้ายนี่แหละนะ มาตลีเทพสารถี ย่อมกำเริบ เมตลาเมตมาตลีเทพสลถีก็กำเริบแล้ว เมื่อ เทวดากำเริบฝนย่อมไม่ตกต้องตามฤดูกาล ก็คือวิบากดีร้ายออกฤทธิ์ นั่นแหละจริงๆทั้งหมดก็วิบากดีร้ายออกฤทธิ์นั่นแหละก็จะออกฤทธิ์แบบเสียหายนั่นเอง เมื่อไม่สม่ำเสมออย่างนั้นก็ออกฤทธิ์แบบเสียหาย ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล เฮ้ยร้อนเย็นไม่ถูกต้องโอ้ยน่ากลัว คนปฏิบัติเลวร้ายไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ทำชั่วไปเรื่อยๆจนอะไรล่ะ โอโซนในโลกมันก็ถูกทำลายไปแสงก็เข้ามาในโลกได้มากร้อนขึ้นตรงไหนร้อนมากๆก็น้ำก็ระเหยไปอยู่ที่อื่นหมดใช่ไหมมันก็ไปฝนก็ไปตกมากที่อื่นตรงนั้นก็แห้งแล้ง ร้อนกับเย็นก็เคลื่อนเข้าหากันอีกหมุนเป็นพายุเลย โอ้ย ตายตายตาย แล้วก็ฝนก็จะไปตกมากที่หนึ่งแรงที่หนึ่งนี่เป็นต้นมันก็จะ กลับไปกลับมาวนไปวนมาพอตรงไหนร้อนมากๆน้ำระเหยไปมันไปตกใส่ที่อื่นน้ำไปรวมที่อื่นตกเป็นฝนที่อื่นก็ไปท่วมที่อื่น พอทีนี้ร้อนเย็นเคลื่อนเข้าหากันเป็นไงทีนี้ มันก็เคลื่อนกลับมาอีกนะ ไอ้ความเย็นก็เคลื่อนกลับมาตรงที่ร้อนมากๆอีก ดันความร้อนขึ้นไปอีกหมุนอีกเป็นไงเคลื่อนกลับมาอีกกลายเป็นพายุ กลายเป็นพายุหอบฝนมาอีกกลายเป็นน้ำท่วมอีกมันก็จะทั้งแล้งทั้งท่วมทั้งแล้งทั้งท่วม มันวนไปวนมาอย่างเงี้ยมันตีกลับ จะตีกลับไปกลับมา เป็นสัจจะของพลังงาน นี่แหละมันเป็นวิบากโอ้เขาทำได้หมด เทวดานี่ทำได้หมด เทวดาผู้ดลบันดาล มาตาลีเทพสลถีเทวดาผู้ดลบันดาล วิบากดีร้าย อันนี้วิบากร้ายฝนย่อมไม่ตกต้องตามฤดูกาล เมื่อฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่เสมอกัน พืชก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้น้ำมากบ้างน้อยบ้างโอ้ยนะเหี่ยวเลยนะเหี่ยว เป็นไงเหี่ยวเหี่ยวเลย ฮะ ภาษาภาคกลางอะเหี่ยว เหี่ยว เหี่ยวเลยมันคือมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ท่วมเดี๋ยวก็แล้งนะมันอะไรล่ะมันเหี่ยวมันเฉามันช้ำนะมันช้ำนะ มันช้ำมันภาษาอีสานเหี่ยวเนี่ยมัน เออมัน จะแข็งแรงแข็งแรงแล้วมันก็ไม่แข็งแรงแล้วมันถูกอะไรกระแทกแล้วมันเมาหมัดนะมันโอ้โหมันแย่นะ เง่าแปลว่ามันแย่ เง่า แปลว่าแย่มันแย่เลยแหละมัน มันหมดสภาพ หมดสภาพปกตินะล่อแร่ล่อแร่นะเออเออเง่านะทั้งล่อแร่มันแม่มันไม่ใช่ล่อแร่อย่างเดียวมันงงมันเมาด้วยนะทั้งล่อแร่ด้วยทั้งงงทั้งเมาด้วยนะ มันโอ้ มันสภาพแย่ทุกมิตินะ มันงงมันเมาเลยมันย่ำแย่ทุกมิติเลยอย่างนั้นน่ะ แย่เลยข้าวกล้าทั้งหลายก็สุกไม่เสมอกันมันแย่ สุกไม่เสมอกัน ดูกระภิกษุทั้งหลายมนุษย์ผู้บริโภคข้าวที่สุกไม่เสมอกัน ย่อมเป็นผู้มีอายุน้อย มีผิวพรรณเศร้าหมองมีกำลังน้อยมีอาพาธมาก เนี่ยก็แย่เลย เห็นไหม มีโรคมาก อายุสั้น นี่การทำผิดศีลนี่ทำให้มีโรคมากอายุสั้นเห็นไหมล่ะการเสพกิเลส เสพวิปลาส เสพวิปลาสสี่ เสพวิปลาสสี่เนี่ยมันทำให้มีโรค มากแล้วก็อายุสั้นนี่อาพาธมากโรคมากอายุน้อยอายุสั้นนี่เห็นไหม ผิดศีลท่านถึงบอกคุณจะมีโรคมากอายุสั้นนะ มันจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตอย่างเงี้ย ธาตุมันก็ไม่สมดุล ข้าวแต่ละจุดข้าวพืชพันธุ์ธัญญาหารมันก็ไม่สมดุลกัน แต่ละเม็ดแต่ละเม็ด แต่ละ ใบ พืชแต่ละใบกิ่งก้านอะไรอะไรต่างๆของพืชมันไม่สมดุลกันเอามากินเข้าไปในร่างกายเอ้ามันก็ไปค้างตรงนู้นตรงนี้ก็ไม่สมดุลกันเป็นไงอ่ะมันไม่สมดุลมันก็โอ้โหอันหนึ่งมากอันหนึ่งน้อย โอ้ก็แย่ชีวิตกล้ามเนื้อก็ต้องไปเกร็งตัวบีบตัวไม่สมดุลออกใช่ไหมพยายามดันออกมันก็พังหมดร่างกาย เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกพังหมดเลย นะเขาพยายามเกลี่ยกันโอ้โหเสียพลังไปเกลี่ยเสียพลังไปเกร็งตัวบีบออกดันออกร่างกายพังหมดเลยป่วยมากเลย ก็จะป่วยเลย มันไม่สมดุลกันในชีวิต ธาตุมันก็ร้อนเย็นก็ไม่สมดุลแล้วในชีวิตก็ ท่านก็บอกว่าจะทำให้มีโรคมากมีทุกข์มาก ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมัยใดพระราชาเป็นผู้เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ทีนี้พระราชาตั้งอยู่ในธรรมผู้นำ ระดับต่างๆเนี่ยตั้งอยู่ในธรรม นี่แหละเป็นผู้รู้สัจธรรม นะไม่มีวิปลาสและรู้ความจริงตามความเป็นจริง เป็นผู้ผ่องใสไร้กังวล ไม่ทำชั่วทำแต่ดีที่ทำได้ นะจิตใจผ่องใส สมัยนั้นแม้พระราชาก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อข้าราชการตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้พราหมณ์และคฤหบดีก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อพราหมณ์และคฤหบดีตั้งอยู่ในธรรมสมัยนั้นแม้ชาวนิคมและชาวชนบทก็ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่อชาวนิคมและชาวชนบทเป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรมพระจันทร์ และพระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ สรุปแล้วนี่ก็ เมื่อผู้นำตั้งอยู่ในธรรมผู้ตามก็จะตั้งอยู่ในธรรม ก็ภาคเพียรปฏิบัติธรรมตามกันไป พระจันทร์พระอาทิตย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อพระจันทร์พระอาทิตย์หมุนเวียนสม่ำเสมอ หมู่ดาวนักษัตริย์ก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อหมู่ดาวนักษัตริย์หมุนเวียนสม่ำเสมอคืนและวันย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอเมื่อคืนและวัน ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนก็ย่อมหมุนเวียน สม่ำเสมอเมื่อเดือนหนึ่งและกึ่งเดือนหมุนเวียน สม่ำเสมอฤดูปีก็ย่อมหมุนเวียนสม่ำเสมอ เมื่อฤดูและปีหมุนเวียนสม่ำเสมอกัน ลมย่อมพัดสม่ำเสมอ นะ เมื่อลมพัดสม่ำเสมอคือความร้อนเย็นเขาก็จะสม่ำเสมอลมก็พัดสม่ำเสมอ ลมย่อมพัดไปถูกทางเขาจะไปถูกทางที่ดีที่มันสม่ำเสมอที่ทำให้ปรับตัวได้ดีทำให้แข็งแรง เมื่อลมและเมื่อลมพัดไปถูกทาง เทวดาย่อมไม่กำเริบนะฮะ เพราะมาตาลีก็ไม่กำเริบเป็นทางร้ายก็มาทางดี ฝนย่อมตกต้องตามฤดูกาล นะเพราะความร้อนเย็นที่พอดีก็ตกต้องตกต้องตามฤดูกาลพอดี เมื่อฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าก็สุกเสมอกัน ข้าวกล้าก็จะสุกเสมอกันเลยนะ ดูกระภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ผู้บริโภคข้าวที่สุกเสมอกัน ย่อมมีอายุยืนมีผิวพรรณดีมีกำลังมีอาพาธน้อยนี่แหละ ก็จะโอ้โหแข็งแรงอายุยืน เพราะฉะนั้นจุดไหนที่อยากจะให้พืชพันธุ์ธัญญาหาร พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ย เรียกว่าสุขเสมอกันเจริญเติบโตเสมอกันเจริญเติบโตได้ดีต้องทำไง ก็จะต้องปฏิบัติธรรมศีลสมาธิปัญญาให้ถูกตรง นะล้างวิปลาสสี่ให้ได้ ก็ต้องล้างวิปลาสสี่ให้ได้